โอ้ยโอ้โหโอ้โหพี่สวนใครจะแค้กูขนาดนั้น อ่า สวัสดีครับ เราพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง BABYBAD กับเกม อ่า Dead Island เฮ้ยนี่พี่เอาไว้ Dead Island แหม่ แค่ชื่อเกมง่ายๆกูยังพูดผิดเลย
Nice job, mates. We're safe now, thanks to you. But we won't make it long without food. If help don't come soon, we're gonna have to head to town. Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
กุบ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 
We're safe here for now, but there's still a lot to do.
Something good in here?
A lot of people here need help. Go talk to them and see what you can do.
โอ้ มีแผนที่ด้วย Travel คืออะไร fast travel เหรอ กดแล้วว้าไปหรือไง อ๋อ พวกเราย้ายแผนที่กันด้วย ย้ายที่ตั้ง ย้ายที่ตั้ง อ๋อ เดี๋ยวฉันต้องคุยกับมันก่อนหรือเปล่านะ
People have been asking for you, looking for help. Hunt them down, see what they need.
มีดเหมือนจะแรงนะ แต่พอจิ้มจิ้มไปรู้สึกว่า โอ้ แต่อย่าง ทำไม ยามันดูเยอะจัง โอ้
Come over here.
คุยได้หลายคนเลยแฮะ
This baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere. Shame, though. It's a hell of a car. A battalion of those freaks wouldn't slow this baby down. So, if you can find me a few necessary parts from any nearby wrecked cars, and we get this ride rolling, I'll let you take her out anytime you want. Deal?
โอ้
I'll do what I can.
Excellent. You locate those parts. You know where to find me.
อืม โว้ รับภารกิจไปเยอะแยะเลย แหมอันเดียวไม่พอเลย
Do you know who you're fucking with?
นี่ เออ เออคิริคอ ซ้ำศพไม่เป็นไรหรอก นอนไปก่อน อื้อหือท่าสวยจริงๆ เอาอยู่ไหนวะ โอเค ต้องเอากี่อันเนี่ย น่าจะเยอะเลยฮะ โอ้โห พี่ชายคนนี้อีกแล้วแฮะ ไปไม่ได้ด้วย ต้องเดินผ่านพี่เขา โอ้ยโอ้โหโอ้โหพี่สวน พี่ชาย แค่นี้ อุ้ย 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 อย่าเข้ามานะพี่ชาย มีใครอยู่หลักด้วย เดี๋ยว เอาพ่อหนุ่มคนนี้ก่อน เฮ้ย โอ้โห เลยรัศมีเอง เฮ้ย ทีบหลัง อุ้ย เอาไม่ลงเลยจริงๆ ไปแล้ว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  อุ้ย เฮ้ย พี่ชาย อุ้ย โอ้ ผมไม่อยากเล่นอย่างนี้เลยพี่ชาย
Stay the fuck down.
อ้าวอ้าวฉันโดนด้วยเหรอ บ้าเอ้ย สมจริงจริงๆ เป๊ปซี่อยู่ไหน เออเนาะจริงๆน่าจะปลาตรงนี้ อัพ skill เหรอ เฮ้ย โห ชอบมากเลย ได้ไหม skill หมดแล้ว กด U เพื่ออัพ โอ้โหอยู่ตรงนู้น เสร็จแล้วโอ้โหง่ายจัง วิ่ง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 
Whoa, great job. Nice. Now just give me a sec and I'll get this bitch running.
ไงล่ะ ฉันเก่งไหมล่ะ ฉันต้องไปกินยาหน่อย
Can somebody help me with this bloody door?
Feeling like I'm back. These bodies are starting to rot. You smell that? We need to burn them before they start attracting more of these walking dead motherfuckers. Do me a favor. See if you can't get some gas from that station nearby.
โอ้
Yes.
Okay, good. See if you can find a car. That way you can move more gas.
ห้ากะโหลกแดงเลยเหรอ ขับรถไปได้ไหม ว้า ให้กูขับรถคิดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> พวกนายคิดอะไรกันอยู่ฮะ โอ้ย ไม่มีเบรกไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเขาจะขึ้นรถด้วยแฮะ ไอ้มันจะพังเพราะกูนี่แหละ พี่ชาย เฮ้ย ให้ดีกว่า กูผิดเองแหละกูขอโทษ อุ้ยสาวทัก อุ้ย ได้ยินเสียง ว้าย อุ้ยเหนื่อยละเหนื่อยละแย่ละ เอ้ยอย่าเข้ามาละ นี่แค่สร้างศัตรูไว้เยอะเกิน มันมันมันยังมีคนวิ่งตามอีกเหรอเนี่ย ใครจะแค้กูขนาดนั้น เฮ้ยพี่สาวโทษที โหเตะได้ทีละหนึ่งอะเหนื่อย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  เฮ้ยทำไมมัน <laughs> อุ้ย เหมือนจะมาผิดทาง โอ้โหอยากกินเนื้อกูขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอ้วิ่งวิ่งมาสิ นี่เออป้าที่ไหนเนี่ย เฮ้ย มาช่วยคนเหรอ
Hey, hey, you! Go over to the door! Uh, Give me a sec to open it.
เอามึงก็เปิดประตูมาสิ
Come on, quick!
เออ พอดีรถที่จะพามามันพังไปแล้วล่ะ
What, you want gas? Sorry, the pumps ain't working. Power's out and the generator's in the warehouse next door. Unfortunately, the front entrance is blocked. Yeah, maybe there's another way in. See, try the roof. That might work. Head out the back so they don't see you, and take some canisters with. Yo, once you get in, turn on the power and refuel those canisters. Now that we're here, we're not moving anywhere. <laughs> It's too friggin' dangerous out there.
อืม โอ้เพียบ อาวุธเพียบเลย ลุงครับผมอยากได้ไอ้ที่อยู่ข้างในนั่นน่ะ
Hmm, something good in here?
ลอง เออ มีการ์ดด้วย ไม่มี เฮ้ยอะไรอะ ขวานเหรอ คอร์ส เทพเจ้าคอสงครามมาแล้ว ทดสอบคอร์สสิ อืมก็แรงดีนะ ไม่มีเลือด จะหมายถึงขึ้นบันไดก็ได้ ชึบชึบชึบ เนี่ยเหรอ ใช่ปะ ปึ๊บอุ้ยโอ้ตกใจ โอ้ย ไอ้อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
How about I do that again?
โอ้ย
That's it.
โอ้ย นึกเลยเชียว อืมโอเคหัวหลุดเลย เฮ้ย เฮ้ยฉันมีรถคันใหม่แล้ว <laughs> ต้องเติมน้ำมันแล้ว โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใช่ไหม ฉันเข้าใจถูกใช่ไหม เติมน้ำมัน ให้เขากินไปก่อนเขาจะได้ไม่ต้องสนใจเรา บอกว่าไม่ต้องสนใจกูไง โอ้ยอยากใครมาวะน่ะ
We weren't sure we'd ever see you again.
จะร้องทำไม อยู่นิ่งๆจะร้องทำไม เฮ้ย โอ้โหถึงกับเราว่าฝาก ฝาก บ้าเอ้ย อ๋อเอาถังไปวางไว้แล้วก็ไม่ยอมกดเติมด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน อ้าว ฉันเป็นไรอ่ะ ฉันโดนทรยศเหรอ
You did it! Unbelievable! We really appreciate what you're doing.
ฉันแค่จะเข้ามาเติมเลือดเฉยๆ
Please, be careful.
ถอยดี ถอยดี ถอย
We really appreciate what you're doing.
อย่าบอกนะว่ากูต้องเข้าไปใหม่อ่ะ บ้าเอ้ย ไม่ใช่นี่นะ อ๋อเติมน้ำมัน
You did it! Unbelievable!
อ้าวแค่ถังเดียวเหรอ แหมจะหลุดออกจากตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ค่อยๆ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 
That's how it's done.
โทษที ขับไปสิรออะไรเรา โอ้ย แมปก็ต้องมอง ซอมบี้ก็ต้องมอง โอ้ย แน่ใจนะว่าถังเดียวพอ ฉันกลับมาแล้ว เปิดช้าจัง โอ้ย ฉันกลับมาแล้ว ไป เอาเพื่อนถังหนึ่งน่าจะพอเนาะ
Hurry it up. These fuck...
พอไหมอ่ะ
Hey, thank you. This should do it. By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside. Guess we better do this.
อ๋อ มาเผาศพ เอ้ย เขามาทำความดีดูเราสิ อ้าว ฉันเป็นไรกะ ฉันเป็นไรตาย
I'm telling you, it wasn't him.
Ex- I ran out in such a rush I left my necklace behind at the hotel.
ไหนเห็น หญิงต้องเราต้องช่วยหญิงก่อน
Uh, It's in bungalow six in the silver section. My husband gave it to me. It means a lot to me. I'm offering a reward. Can you help me?
อ๋อ เราอาจจะต้อง
Sure.
คอยเคลียร์ภารกิจให้ พวกนี้สินะ
Thank you. Please be careful.
Pull yourself together.
ใจเย็นนะ เดี๋ยวฉันทำให้ทีละคน ไกลไหมเนี่ย ร้อย โอ้โห ร้อยกว่า ต้องนั่งรถไปได้ละ อืม แหม คนเด่นคนดังไม่ได้เลยนะ วิตามกันตลอด อ้าว อืม ไหนๆเขาก็วิ่งมาแล้ว โทษทีนะเจ๊ พอดีจะมากลับรถเฉยๆ ไอ้ได้ยินเสียงแล้วหลอน
You mess with the bull, you get the horns.
อ้าว เออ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 ไหนเรามาทำภารกิจของสาวสวยคนนี้อ๋อ
Help me, please.
ได้เลย ขับรถไม่เป็นหรือไง
Please.
เออ มาแล้วนี่ไง
Please. My husband. He's bleeding. Can you help us?
If anybody's out there, I need some help here. I'm hiding out in a shack on the North Road. Anybody? Can anybody hear me?
We need help.
อ๋อ นายอยู่นี่เหรอ
Name's Roger, brothers. And this is my wife, Jess. We, we were driving like a bat out of hell when I saw that broke down car.
โรเจอร์ นายไม่ไปหาวันพีซแล้วเห รอ
Part of me said, forget about it. But I couldn't. I couldn't do that and live with myself, so we stopped to see if we could help. The driver must have been in, in, in shock or something because he threw himself at us like a crazy guy. I had to, uh, had to kill him. But this was self-defense. I was protecting myself. <laughs> You gotta believe me. <sighs> But you know what? He took a bite out of me, man. Shit. I think I got whatever he had. Rabies. I don't know. Fuck. Who the hell knows? But, but can you get Jess out of here? If I start to lose it, I, I don't want to bloody hurt her.
โอ้โห ยังต้องทำภารกิจอีก
I'll do what I can.
ก็ได้
Yeah, man.
ช่วยคนป่วย
Thanks. Should take her to the lighthouse. My brother James should be there.
เจมส์เหรอ
He'll take her in.
น้องชายชื่อเจมส์ น้องชายหรือพี่ชายชื่อเจมส์ แล้วเธอจะเอาไง เจมส์หรือเปล่า ขึ้นมาสิ โอ้โห เป้าหมายไกลจัง ถ้าเธอขับรถเธออาจจะไปไหว้ง่ายกว่านี้นะ <laughs> นี่เธอจะขับรถเธอคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ ฉันนั้นไม่เคยตบเกียร์เบรกเลยนะ ฉันขับเดินหน้าอย่างเดียว วุ้นไปแล้ว
Hell yeah!
โอ้ยา เดี๋ยวไม่ค่อยจะเลี้ยวเลยรถ อุ้ย จกแตก ยูว้าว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  โอ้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 
Up here!
โทษที
There are people living in the lighthouse?
Can't be. I can't believe you're alive.
โอ้คนเหลือเยอะอยู่นี่
When we left Sinamoi, you looked like Jesus. Anyway, you better go see to James.
ขอกินหน่อย
I'm sure he'll be surprised as hell to see you still alive and kicking.
Thank you.
Follow me, I'll take you to James.
Can you check on my husband?
I'm sure he'll be glad to see you still alive. James will probably want to talk to you first. He's in the back there. You should go talk to him.
โอ้ ไงต่อเลย เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนรถแล้วล่ะ เอา เดี๋ยว อี พี นี้มันน่าจะนานไปแล้ว งั้นขอจบไว้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย เอาไว้ต่อคราวหลัง